ถ้าคุณกำลังมองหารถคันแรกที่คุ้มที่สุดในงบไม่เกิน 300,000 หรือกำลังหารถบ้านใช้งานประหยัดที่จ่ายเบาแต่ได้ของครบ หยุดเลื่อนก่อนครับ คันนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ นี่คือ SUZUKI CIAZ ตัวท็อป GLX ปี 2016 ที่จดทะเบียน 2016 รถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยสีเดิม ไม่เคยชน ไมล์แท้แค่ 80,000 โล และที่สำคัญ ราคาสบายกระเป๋าแค่ 279,000 บาทเท่านั้น ลองคิดดูครับว่าด้วยราคาแค่นี้คุณได้ห้องโดยสารใหญ่นั่งสบาย แอร์เย็นท้ายรถบรรจุได้เป็นร้อยลิตร พ่อค้าแม่ค้าครอบครัวก็ใช้ได้ ใครที่ขับรถคันเก่าอยู่แล้วอยากเปลี่ยน ใครที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ อยากได้รถคันแรกไปทำงาน หรือแม้แต่คนที่มีงบจำกัด แต่ยังอยากได้รถสภาพดี ผมขอบอกเลยว่าคันนี้คือของดีที่ไม่ควรปล่อยผ่าน SUZUKI CIAZ คันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของทันที เครดิตดีออกรถ0 บาท ผ่อนสบายๆ แค่ประมาณ 4,000 นิดๆ ติดต่อหาเราได้เลยตอนนี้ก่อนคันนี้จะถูกจองไป Top 2 Car รถบ้านสวยๆผ่อนสบายๆ ยินดีให้บริการ รถสวยคัดพิเศษแบบนี้อยู่ไม่นาน
ใจทุกความฝัน ที่มีครบจบในที่เดียวที่คุณจะมั่นใจได้ทุกวัน